แม่กล้องอยู่ไหนแล้วนะ
ยัง
หากล้องไม่เจอ
อะไรเจอตั้งเยอะยังสั่นอยู่เลย
โอ้เจอกันมากี่ทีแล้วนี่
เออยังสั่นอยู่เลย
ยังสั่นอยู่เลยเนี่ย หนูว่ามันเฉพาะหนูแหละต้องไปหาหมอ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนฤทัย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง เอาอีกเหรอ เอาแม่
เอาเฮ้อะเอาเฮ้อะ
อะไรนะ เพลงอะไร เปลวไฟที่ปลายเทียนโอ้โห เปลวไฟที่ปลายเทียนนะ
อ่าช้าๆนะคะ
เสียงกระโถนฟ้าปิ่งแห่งถึงสาธุการ อยากฟังแต่เขิน กึกก้องกังวานไป ทั่วลานก็รำพิธี สิบนิ้วประนม จะลดลงพื้นธรณีพระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทานเชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต กำหนดชีวิต ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาโอ้ยเอาแหวนเลย เอาแหวนเลยโทรกูส่วนตัวด้วย อ่ะเดี๋ยวดวงใจ อ่ายังไงยังไง แม่กล้องอยู่ไหนแล้วนะ
ยัง
หากล้องไม่เจอ
อะไรเจอตั้งเยอะยังสั่นอยู่เลย
โอ้เจอกันมากี่ทีแล้วนี่
เออยังสั่นอยู่เลย
ยังสั่นอยู่เลยเนี่ย หนูว่ามันเฉพาะหนูแหละต้องไปหาหมอ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนฤทัย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง เอาอีกเหรอ เอาแม่
เอาเฮ้อะเอาเฮ้อะ
อะไรนะ เพลงอะไร เปลวไฟที่ปลายเทียน โอ้โห เปลวไฟที่ปลายเทียนนะ
อ่าช้าๆนะคะ
เสียงกระโถนฟ้าปิ่งแห่งถึงสาธุการ อยากฟังแต่เขิน กึกก้องกังวานไป ทั่วลานก็รำพิธ สิบนิ้วประนมจะลดลงพื้นธรณีพระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย